หนูนาหนูนาสวัสดีค่ะ เย็นๆอย่างนี้นะคะ ตามมาเดินเล่นตามมาเล่นค่ะ ตาชาญมาเล่นนะคะ พบกับความน่ารักของคุณตาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณตา ตาชาญมาแวะเล่นนะคะ อยู่หน้าร้านน้องมาต่อยชาแนลค่ะ นี่ชมบรรยากาศยามเย็นของกกอกนะคะ บรรยากาศก็ไม่ได้ คึกคืนนะคะลุงพลป้าแตนไม่อยู่ค่ะเพิ่นไปธุระนะคะ แม่คำใสก็ไปสวนเพิ่งมา ตอนกลางวันนี่เองนะคะ ไปหาหน่อไม้มา ดู นี่ตามมาดูร้านน้องมาต่อยชาแนล สร้างใหม่
ก็สัก10 ตัวนี่ก็อยู่ได้แล้ว อันนี้ไปหาหน่อไม้จนแก้มบาดเลย เพราะว่ารู้แล้วว่าไม่มีเงินซื้อ
โอ้โหดี ก็นึกว่าจะอยู่คนเดียว
ดึงอันนี้ขึ้นเลย ดึง
ลูกสาวปีไหนจะมาปีหน้า
ครบ
แม่หน่อไม้ที่ได้มาจะเอาทำอะไรคะ
เอ้าทำไมทีมกระลืน
เอาแกงบ่
มก
หน่อไม้
จะ
หน่อไม้
ดอง
หมกให้ลูก
มกมกมก
อ๋อ
กินไง
จะเสริมแล้วหมกบ่
จะกินคั่วอึ่ง
นี่นะคะจะ
แล้วก็แกง
แม่จะเก็บหมกหน่อไม้นะคะ เมนูเย็นนี้มาเย็นนี้หรือพรุ่งนี้
หอยหอม
หมกหน่อไม้คืนนี้ใช่ไหมครับคุณแม่แม่คำใส คืนนี้ใช่ไหม
อ้าวยาย่ากลับบ้านแล้วเหรอ
แจกคนละหมกสองหมกเลยนะครับ
พี่ ค่ะตาพี่ยาย่ากลับบ้านแล้วค่ะ กลับเมื่อวานนี้ค่ะ
โอ้ยาย่ากลับแล้ว
ถ้ามาต้อยก็
ค่ะ
โอ้ไม่บอกตาชาญเลยเนาะยาย่า
ไม่แจก
นี่บอกไปถึงนี่ก็ได้เดี๋ยวบอกไปแกไปผ่านหนูก็ได้ค่ะ
เนาะ ฮะ เออ
ผ่านหนู
ยาย่ายาย่าไม่บอกตาชาญเลยกลับบ้านนะ
เราก็รักกันนี่
ตาคิดถึงไหม
คิดถึงอยู่
แกก็ไม่ได้บอกหนูเหมือนกันค่ะ
คิดถึงอยู่
ตอนไปนะ แต่ก่อนหน้านั้นบอกอยู่ค่ะ
เคยเห็นกัน
คนเคยเห็นกันเคยหยอกล้อกันนะคะ
เคยเห็นกันเคยหยอกล้อกันแล้วเขากลับบ้านก็คิดถึงเขาอยู่นะ
ใกล้จะเสร็จแล้ว
ค่ะ แกจะหยอกล้อ แกรักสนุกค่ะ แกชอบหยอกล้อ
มีเวลาก็มาใหม่เด้อ
ค่ะ
มีเวลาใหม่ก็มาเยี่ยม
ค่ะ ฝากถึงนี่ก็ได้ พี่ยาย่า ตาชานมาไม่เห็นพี่ยาย่าแกฝากคิดถึงนะคะ
โอ้ยโอ้ยมามามาเดี๋ยวจะพูดกับยาย่าหน่อย
อ้าว นี่คุณแม่ก็จะฝากถึงยาย่า ตาชานก็ฝากถึงเหมือนกัน โอเค ตามาเดินเล่น
ฝากคิดถึงยาย่าเมื่อคืนนี้น่ะน้องนมเปรี้ยวร้อง
เดี๋ยวนะ นั่นนั่นนั่น
วิ่งออกมา
เมื่อ
วิ่งออกมาแล้วก็เหลียวดูพระกระตูแล้วก็เอาตีนเขี่ยเขี่ยเขี่ยพระกระตู
แม่เอานอนที่ไหนคะ
เอานอนข้างใน
นอนในบ้านพี่ยาย่าเหรอ
ไม่นอน
บ้านนี้บ้านนี้ อ๋อ บ้านกับแม่
บ้านนี้แหละแต่ว่าทีแรกมันก็วิ่งหาจนเหนื่อยเนาะ
ฟ้าใส
วิ่งไปหาหมอหนุ่มแล้วก็วิ่งไปห้องน้
ยังไม่เสร็จนะครับแต่ก็ใกล้เสร็จแล้วเนาะคุณฟ้าใสเนาะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะกดให้แล้วนะ
ำวิ่งห้องน้ำแล้วก็
ติดตามตลอดเลยค่ะกดย้อนหลังให้ด้วยนะค่ะสู้ๆนะคะอยู่บ้านลุงพลให้กำลังใจ
วิ่งไปบ้าน ที่มีหมาอะไรนะเนี่ย
ที่มีเจ้าอาหลงอ่ะเหรอ
ก็ อาหลง
คุณ
วิ่งจากอาหลงมาก็วิ่งไปหลังบ้านก็ปิด
รัตนานะครับ
หน้าบ้านก็ปิด
ค่ะ
มันก็ เอามือมันสองข้างนั้นค้ำ
คุณชัยอยุธยาสวัสดีครับ
แล้วก็
ประตู
กดไลค์แล้วครับคุณต่อครับขอบคุณนะครับคุณชัยอยุธยา
ร้อง ร้อง ไปอุ้มเอา
อืม
เข้าไปนอน เข้าไปนอนแล้วมันก็ร้องไห้น้ำตาหยด
อืม
เหมือนกับว่า
มันขาดความอบอุ่นอืม
มันคิดว่าโอ้ไปไหนเนาะมัน คิดจะ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งออกมา แม่ก็ตามออกมาเนาะวิ่งออกมาแล้วก็ เอา ตีนเขี่ยเขี่ยเขี่ยพระประตูเขย่านะร้อง
ค่ะ
แม่ก็เลยบอกว่า นมเปรี้ยวยาย่ากลับบ้านแล้ว แม่ยาย่ากลับบ้านแล้วลูก อยู่กับแม่คำใสนี่แหละนอนอยู่ที่ในบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ยาย่าเดี๋ยวแม่ยาย่าจะกลับมา
อืม
แกก็นอนน้ำตาไหลปิ๊บปิ๊บปิ๊บ
เยอะมันคนเลย
อืม
สัตว์ทำไมมันรู้อ่ะ
ค่ะ
มันรู้จากความเนาะ
มันรู้ไหน
ใช่
มันก็มีวันหนึ่งมันเล่นอยู่หมานโถพี่ย่าขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมันวิ่งเลยมันเห็นพี่ย่ามันวิ่งมันรู้ว่าแม่มันอืม
อืม อืม นั่นแหละก็มันคิดจะว่าแม่ย่าย่ากลับไปจริงแล้วเนาะมันจะว่าเนาะ
ค่ะ มันจะคิดถึง
เออแล้วมันก็นอนหมอบลงก็น้ำตามันไหลปิ๊บปิ๊บแม่เลยร้องไห้เมื่อคืนนี้น่ะสงสารมัน
อืม อื ม
ก็ลูบหัวมันบอกว่า เดี๋ยวแม่ย่าย่าจะกลับมาก็นู่นแหละ เจ้าโตนั่นแหละ เจ้าก็อย่าดื้อ
อืม อืม
ถ้าดื้อแม่จะมานอนอยู่ที่หน้าบ้าน มันก็เงียบ
อืม
หลับปุ๋ยเลย มันกลัวได้มานอนนี่บ่
คุณป้าคำสายมีอะไรไปฝากไปหาพี่ยาย่าไหม
ก
ฝากแล้วกำลังฝากอยู่อืม
็ <coughs> ให้ยาย่าน่ะ ให้ยาย่าจุดธูปให้มัน แล้วก็บอกมันว่า แม่ยาย่าไม่มาแล้ว แม่ยาย่ากลับไปแล้ว ก็อยากบอกแค่นี้
อืม
ให้มันรู้
มันก็ตามหาแม่มันเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่ง เพราะว่ากลางคืนมันจะนอนกับยาย่าดิ
อืม
ก็สงสารมันอยู่ ก็ให้ยาย่าทำอย่างนั้นแหละ
จ้ะ บอกให้บอกให้บอกผ่านมาทางแม่ธรณีเนาะ
จ้า ให้ยาย่าจุดธูปให้
ให้พี่ย่าจุดธูปกี่ดอกแม่
ก็3 ดอกก็ได้
บอกคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฝากแม่ธรณีมา
จ้า
ฝากดินฟ้าอากาศมาธาตุทั้งสี่
สงสารมัน
นะหามาหานมนมเปรี้ยวอย่าให้มันร้องไห้
อืม วันนี้ไม่รู้ไปไหนแล้วตอนนี้
อย่าให้มันร้องหาแม่มันเนาะ
อืม มันวิ่งมาแล้วก็
ให้อยู่กับแม่คำใส
<coughs> วิ่งมาแล้วก็เอาตีนมันเขี่ยเขี่ยเขย่านะ
มันมาเขย่าประตูมันจะเข้าบ้าน
เออมันก็อี อีอีอยู่
ค่ะ
มันคิดว่ายาย่านอนอยู่ข้างใน
ถ้าเราถ่ายแบบเขาสับมะละกอหรือว่านี่โดนมีดน่ะติดเหลืองไหม
จ้า มันคิดว่าแม่ยาย่านอนอยู่ข้างในแล้วไม่เอามันเข้าไปนอนข้างในด้วยแล้วมันก็ไม่เห็นมันก็วิ่งหากลางวัน
อืม
ได้เวลาเขาถ่ายแล้วนะเขา
มันก็วิ่งหา
มันวิ่งไปห้องน้ำ
เห็นมีดซับมะฮุ่งซับหน่อไม้แต่
แล้ว
อืม
มันจะติดเหลืองอยู่บ่
เดี๋ยวนี้มันจะไปรออยู่ที่หมอหนุ่มนั่น
อ
มันรือ
ม
อะไรกลัว
ไปนอนรอแม่ยาย่าอยู่ที่หมอหนุ่มร้านหมอหนุ่ม
<coughs> เพราะว่ายาย่าเคยไปตรงนั้นไง
เมื่อกลางวันหนูไปดูมันมันนอนหลับอยู่ตรงนั้นหนูก็เลยมา
มันเหนื่อยมันวิ่งหามันเหนื่อย
แม่ไม่อยู่นะตอนที่แม่ไปหาหน่อไม้นะ
สงสารมัน
หนูก็สงสารมันอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งมันไปเล่นเล่นตรงโน้นนิกกี้ไล่มันวิ่งเข้าท่อ <laughs> ไปอุ้มมันออกมา
บอกว่าหนุ่มเอ้ย
<laughs> นี่นะ
ดูให้เด้อแม่ไปสกล
จ้ะ พี่ย่าดูนะคะแม่กำไสดูนมเปรี้ยวไว้รอแล้ว ไม่มาก็จุดธูปสามดอกฝากแม่ธรณีดินฟ้าอากาศมานะคะ
บอก บอกอยู่ว่ายาย่าทำไมไม่เอาไปด้วยเออ
อย่าให้นมเปรี้ยวหา อย่าให้เป็นนมเปรี้ยวหาอย่าให้นมเปรี้ยวเป็นห่วง ให้มันโตอยู่กับแม่คำใสนี้
บอกให้ยาย่าเอากลับไปอยู่ไดสงสารมัน
อืม
แต่ยาย่าบอกว่าไม่เอากลับ
อืม ที่โน่นแกก็มีค่ะ
อืม
แม่คำใสก็พูดไปด้วยน้ำตาคลอไปด้วยนั่นนี่ร้องไห้เสียงสะอึกสะอื้นเลย
จ้าสงสารมัน
สงสารเจ้านมเปรี้ยวร้องหาพี่ยาย่านะคะ
มันร้องทั้งคืนเลย
สัตว์เนาะรู้คุณเนาะ มันรู้เนาะ
อืม
มันยิ่งเป็นหมา
แต่คนน่ะถ้าห่วงกันอย่างนั้นน่ะโอ้ดีมากเลย
อืม
มันร้องไม่ได้แต่ว่ามันก็เอาเท้ามันออกยื่นออกมาแล้วก็น้ำตาไหล
น้ำตามันก็ไหล
อืม ก็สงสารมัน
อืม โอเคนะคะพี่ย่าหนูรีบลงเลยนะคะพี่ย่าจะได้เห็นแม่แม่เอาโทรศัพท์แม่มาสิเดี๋ยวหนูถ่ายให้ ค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะจะรีบฝากข่าวไปหาพี่ย่าค่ะเรื่องนมเปรี้ยวค่ะ